ในขณะนี้นะครับก็มันมีปัญหาอยู่ในในบางส่วนในพื้นที่ของการรถไฟนะก็คือ เกี่ยวกับบ้านพักนะครับพนักงานหอสัญญาณของการรถไฟนะครับ ซึ่งเป็นบ้านพักขนาดหนึ่งแถวครับหกครอบครัวนะครับ ซึ่ง ในการดำเนินการเนี่ยนะครับเราได้ติดตามในการ ทำงานของการรถไฟเนี่ยก็เราก็ได้รับทราบว่าตอนนี้ มีการประเมินสินทรัพย์นะครับเกี่ยวกับบ้านพักหกครอบครัวนะครับบ้านแถวนี้นะครับก็ได้ประเมินไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอน ของการ ที่จะ ทำการ รื้อย้ายนะครับแบบว่าในการพิจารณาที่จะ อะไรขอยกเลิก ยกเลิกการ การใช้นะฮะการใช้ผมก็ไม่ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ไอ้ขั้นตอน ขั้นตอนของการรถไฟเนี่ยมันคือสรุปก็คือมันติดอยู่ที่บ้านพักของการรถไฟแห่งนี้นะครับซึ่ง เราก็ได้เร่งรัดทางประสานงานแล้วก็เร่งรัดไปทางการรถไฟโดยผ่านทางแขวงบำรุงทางพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็ยังตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับคำตอบที่ที่มันคืบหน้าขึ้นนะครับ